QA Engineer skill ที่ QA Engineer ควรจะมี การทำงานของ QA เองอะเราจะเข้าไปจอยตั้งแต่ เอมค่ะทำตำแหน่ง QA Engineer ที่ AXONS ค่ะ ก็ตำแหน่ง QA Engineer ของเรานะคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบคุณภาพนะคะของตัว System หรือว่าตัว Product ที่เราจัดทำขึ้นนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบข้อผิดพลาดก่อนที่จะส่งถึง User หรือว่าลูกค้าในการใช้งานจริงนะคะ โดยที่ QA ของเราอะค่ะยังเข้าไปให้คำแนะนำเพื่อที่จะ improve ตัวซอฟต์แวร์ของเรานะคะ เพื่อให้ดียิ่งขึ้นก่อนที่จะถึงมือ user หรือว่าลูกค้าค่ะ ก็ skill ที่ QA Engineer ควรจะมีนะคะ เอ็มแบ่งเป็น 3 ส่วนละกัน ส่วนที่ 1 ค่ะ ก็คือ Fundamental Software Testing นะคะ ก็คือเป็นพื้นฐานควรที่จะมีในการ test ระบบนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของ Technical ก็อย่างเช่นในส่วนของ Database ว่า Network Security หรือว่า Cloud Computing นะคะ หลักๆประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือ Automation Testing นะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์ในการทำพวก Test Web หรือว่า Mobile หรือว่า API ก็ตามค่ะ เอ็มคิดว่า character นะคะของคนที่จะเป็น QA Engineer อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ Communication นะคะ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ยคือสำหรับตำแหน่ง QA เอ็มว่าค่อนข้างที่สำคัญมาก เพราะว่าเราอ่ะจะต้องไปคุยงานนะคะกับคนหลาย ๆ ส่วนด้วยกัน อย่างเช่น PO Dev หรือว่า UX UI หรือว่าแม้กระทั่ง User เองก็ตามนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 อยากจะแถมนิดนึง คืออาจจะเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามอะค่ะ เพราะว่าในเนื้องานของเราอะเราอาจจะต้องมีเข้าไปร่วมในการ get requirement ด้วยกัน คือเราอาจจะต้องเป็นคนแบบคอยถามเพื่อที่จะให้เราอะเก็บเคสหรือว่าเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนที่สุดอะค่ะ การทำงานของ QA เองอะเราจะเข้าไปจอยตั้งแต่การ get requirement ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เพื่อที่จะทำ test first อะค่ะ การทำ test first ของเราเนี่ย เราก็จะเข้าไปตั้งคำถาม หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน เราจะหาข้อสรุปได้นะตรงนั้นได้เลย แล้วหลังจากนั้นพอเราได้ข้อมูลมาค่ะ เราก็จะนำมาทำ test case หรือว่า test scenario ต่อไป test case test scenario ก็คือเหมือนเป็นกรณีทดสอบอะค่ะ ที่เราเตรียมไว้ว่าทดสอบเคสอะไรบ้างนะคะ มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม Data นะคะ เพื่อที่ก่อนที่เราจะเอาไป run test นะคะ ส่วนถัดไปก็คือการที่เราทำ coding ตาม test case ที่เราออกแบบไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะได้สคริปต์ที่เป็น automate มาแล้วนะคะ เราก็มาใช้ run พอหลังจากที่เรา run แล้วเราก็จะได้ในส่วนของ test result test result ของเราค่ะ ก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือเป็น pass หรือ fail พอถ้าเราเจอในกรณีที่เป็น fail นะคะ เราก็จะดูว่ามัน fail ที่ตรงไหน เกิดข้อผิดพลาดที่ตรงไหน เราก็ทำการ log defect เนี้ยค่ะ ส่งไปให้กับ develop นะคะ เพื่อเขาทำการแก้ตรงส่วนนี้มาให้เรา และหลังจากนั้นเราก็มาทำการ regression test ต่อไปค่ะ Agile นะคะในส่วนที่ของ QA อะค่ะ เอ็มจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน QA ของเราอะค่ะก็คือจะเข้าไปทำงานนะคะภายใน sprint ก็คือ1 sprint อาจจะมีประมาณสัก2 week ในทุกๆวันนะคะตอนเช้านะคะคือเราจะมี daily sync up นะคะคือเป็นการ set daily goal ของทุกๆคนนะคะไว้ว่าวันนี้เราจะทำงานอะไรแล้วก็พอถึงช่วงเย็นนะคะ daily review นะคะว่างานที่เรา set goal ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าอะค่ะเราติดปัญหาตรงไหนไหมเราทำไปถึงไหนในส่วนของ QA ก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆ จริงๆ เอ็มมองว่าการที่จะเข้ามาเป็น QA Engineer ค่ะเราไม่ได้ปิดกั้นสายอื่นๆนะคะคือเรามองว่าถ้าคุณมี skill ในด้านของ 1 Fundamental of Software Testing 2 Technical 3 Automation Testing นะคะถ้าคุณมีทั้ง 3 ส่วนนี้คือเรามองว่ายังไงเราก็สามารถเข้ามาร่วมงานกันได้ส่วน Career Path ที่เราสามารถเติบโตไปได้นะคะเอ็มขอแบ่งเป็น 2 ส่วนละกันคือ 1 ถ้าเราชอบในส่วนของ Management นะคะเราก็สามารถเติบโตจาก Junior Senior QA Lead แล้วก็สูงสุดไปยังถึง QA Manager นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบการ manage เราอาจจะไปในสายที่เป็น Specialist Specialist ของเราก็ไปได้ถึงสูงสุดอะค่ะ Principal QA Specialist เลยค่ะ ข้อดีของการทำงานที่ AXONS นะคะคือเราได้เจอธุรกิจใหม่ๆอะค่ะซึ่งก่อนหน้านี้จากที่เราเคยเจอมามันจะเป็นธุรกิจทางด้าน IT มาโดยตลอดอะนะคะแล้วพอเรามาทำที่ AXONS เองอะค่ะ AXONS นะคะเราได้ทำในธุรกิจที่เป็นธุรกิจการเกษตรนะคะซึ่งเอ็มมองว่าตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เราอะ challenge มากแล้วก็แถมยังได้เข้าไปปรับปรุงระบบอะค่ะให้กับเกษตรกรไทยอะค่ะเอ็มมองว่าตรงจุดนี้แหละที่มันเป็นจุดที่ Impact กับเกษตรกรไทยทั้งประเทศเลยค่ะ